อันไหนที่พระเณรที่นี่ ไม่มีกำลังไม่มีเครื่องมือนะ
รักษาราชการแทน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรเก้า หมดเอา
ภาคเก้ากระผมพันตำรวจเอกสุภวัฒน์ทัพเพรียวรักษาราชการแทน ผู้ตำรวจภูธรภาคเก้าขอขอบพระคุณท่านที่กรุณา สละเวลาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ
และเพื่อนข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการดำเนินการ
ท่านประธานได้กล่าวทักทายข้าราชการตำรวจที่เข้าร่วมกิจกรรม และเปิดกิจกรรมบำเพ็ญ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่พวกเราทุกคน จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี
เจ้าแผ่นดินที่พวกเราทั้งหลายรักเคารพ
ไม่ได้ไป
อย่าเปิดช่องเจ็ดนะไม่เจอ